แน่นอนว่าประเด็นทองเคแล้วก็เรื่องฉ้อโกงอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ตัวของคุณตั๊กกรกนกนะครับตอนนี้เนี่ยชาวเน็ตแล้วก็แม้กระทั่งตำรวจผมทราบมาว่าเตรียมจะออกหมายเรียกตัวของเมียหรั่งแล้วก็เจ๊นุชบางเตยมือซ้ายมือขวาของคุณตั๊กกรกนกเขาที่หายเงียบไปเลยนะหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับตอนยังไม่เกิดเรื่องเนี่ยโอ้โหอยู่มือซ้ายมือขวาเป็นลักกระยมเลยนะไปไหนก็ไปด้วยกันนะเดินนี่ต้องประกบข้าง วันนี้หายจ้อยครับ และตำรวจเตรียมจะออกหมายเรียก นะครับเพื่อมาให้ข้อมูลเพราะสองคนนี้เนี่ยใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณตั๊กกรกนกมากที่สุดโมเดลการทำธุรกิจก็คล้ายๆกัน ทีนี้ครับ เมียหรั่งเองเนี่ยล่าสุดนะครับโดนสื่อเนี่ยขุดแล้วนะสื่อเนี่ยอยากจะคือตามหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะจึงติดต่อไปทางครอบครัวคนสนิทอะไรต่างๆน้องสาวของเมียหรั่งออกมาแฉข้อมูลที่น่าสะพรึงครับ เมียหรั่งนี่คล้ายๆกับคุณตั๊กมาก นะ คือน้องสาวเนี่ยเล่ากับนักข่าวทางช่องแปดเนี่ยทั้งน้ำตาเลย นะเขาบอกว่า เมียหรั่งเนี่ยถีบหัวส่งครอบครัวมาก พ่อเนี่ยตรอมใจเครียดครับตอนนี้ไปนอนอยู่กองขยะ และคอนเทนต์ที่เมียหรั่งเคยทำมอบเงินให้พ่อหนึ่งล้านบาทจริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วให้แค่ห้าร้อยครับหนึ่งล้านเนี่ยไม่จริง นะและที่สำคัญคือน้องสาวเนี่ยเจ็บปวดและแค้นนะบอกว่า ทิ้งละทิ้งครอบครัวถีบหัวส่งครอบครัวแต่เลือกไปอยู่กับครอบครัวใหม่คือครอบครัวของคุณตั๊ก นะเชื่อหมดพูดอะไรนะกราบเป็นแม่กราบเท้าเป็นแม่ เนี่ยคือทางช่องแปดเนี่ยนะครับเขาไปสัมภาษณ์เปิดใจน้องสาวของเมียหรั่งครับทุกคน ได้ข้อมูลที่ exclusive มาจริงๆ แล้วทำเอาอึ้งเหมือนกันนะว่าเฮ้ย ตัวของคุณเมียหรั่งเนี่ยคล้ายกับคุณตั๊กมาก โมเดลการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆพฤติกรรมเหมือนกันหมดเลย น้องสาวเขาบอกนะครับว่าพี่สาวเขาเนี่ยนะคือเมียหรั่งเนี่ย ละทิ้งครอบครัวเขาบอกเลย นะและที่สำคัญคือเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำงานร่วมกันนะครับทำงานแพ็คของอะไรแบบนี้แหละขายของออนไลน์ แล้วเหมือนว่าตัวของน้องสาวเนี่ยมาที่จังหวัดเลยกลับมาที่จังหวัดเลยแล้วเหมือนพิมพ์แชทอะไรตอบกันเนี่ยแล้วน้องตอบกลับไปว่าอือคำว่าอือเนี่ยนะครับ ทำให้เมียหรั่งโกรธมาก นะขนาดขับรถจากกรุงเทพมาที่เลยอ่ะมาตบน้องสาวมาทำร้ายร่างกายน้องสาวตัวเอง นะเนี่ยบอกชอบตบตีทำร้ายร่างกายเพราะแค่พูดว่าอือเนี่ยคำเดียว น้องสาวบอกแบบนี้ แต่เราต้องย้ำนะครับว่าเป็นข้อมูลด้านเดียวจากน้องสาว ครอบครัวเขามีปัญหาหรือเปล่าเราไม่รู้ นะครับต้องฟังจากปากของเมียหรั่งเองด้วยเพราะเมียหรั่งเองเคยเล่าบอกว่าครอบครัวเนี่ยแยกทางกันมีปัญหาอะไรต่างๆนะแล้วเหมือนแบบตัวของพ่อเนี่ยไปมีภรรยาใหม่แล้วเขาไม่โอเค ส่วนพ่อของเมียหรั่งครับจำได้ไหมมีคลิปคอนเทนต์ที่ว่าเมียหรั่งเนี่ยทำคอนเทนต์มอบเงินให้พ่อหนึ่งล้านบาท เหมือนคุณตั๊กไหมครับเออ มอบหนึ่งล้านบาทจริงๆแล้วน้องสาวบอกมันไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยพ่อของเมียหรั่งเองเนี่ยตรอมใจมากนะไปอยู่ที่กองขยะ เพราะเมียหรั่งเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับก็ดีแหละซื้อรถซื้อที่ดินให้พ่อในการทำมาหากิน เออ และเลิกกับแม่ไปมีใหม่ นะคือพ่อของของเมียหรั่งเนี่ยเลิกกับแม่ของเมียหรั่ง แล้วก็ไปมีไปมีเมียใหม่ ทำให้เมียหรั่งไม่โอเค นะกลัวโดนฮุบสมบัติครับ จึงยึดที่ดินและรถคืน นี่ พ่อเนี่ย พ่อของเมียหรั่งเนี่ยมีการโทรนะไปทวงรถและที่ดินที่เคยซื้อให้คืนทั้งหมด นะพ่อเนี่ยตรอมใจมากครับไปนอนที่บ่อขยะ ส่วนไอ้คอนเทนต์น้องสาวบอกคอนเทนต์ที่ให้เงินพ่อหนึ่งล้านบาทเนี่ย น้องสาวบอกว่ามีการยึดเงินคืนกลับไปและให้ติดตัวไว้แค่ห้าร้อยเพราะกลัวพ่อเนี่ยจะเอาไปให้ผู้หญิงคนใหม่ น้องสาวยังบอกอีกว่าตั้งแต่เมียหรั่งไปรู้จักกับแม่ตั๊กกรกนกเนี่ย เหมือนถูกล้างสมองเลยอะ โอ้โหนี่ครับ นี่เป็นข้อมูลจากน้องสาวของเมียหรั่งซึ่งตอนนี้ไม่มีใครติดต่อเมียหรั่งได้ แต่เมียหรั่งต้องมาพบตำรวจนะครับถ้าตำรวจออกหมายเรียกเมียหรั่งไม่มาเมียหรั่งจะถูกหมายจับรวมไปถึงเจ๊นุชด้วย นะมาให้ข้อมูลหน่อยนะว่าทำธุรกิจกันยังไงอะไรยังไงเราไม่เราไม่ได้หมายความว่าเราเป็นเป็นผู้กระทำความผิดนะแต่ถ้าคุณรีบมาเท่าไหร่คุณจะยิ่งเป็นผู้บริสุทธิ์เท่านั้น ถ้าไม่มา จะกลายเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ